สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงิน <coughs> นะครับผม คลิปนี้นะครับผม เราอยู่ในกลุ่มของอิเล็คทรอนิกส์นะครับเป็น EP ที่517นะครับ อิเล็คทรอนิกส์เนี่ยเราตามกันอยู่3ตัวนะครับเน้นๆก็คือ KCE นะครับ HANA แล้วก็ Delta Delta นี่ part 2นะครับ part นี้เนาะ ก็เปิดตัวด้วย KCE นะครับกับ HANA ก็ ตัวลูกน้องนะครับผมลูกพี่ Delta นี้ไว้ปิดท้ายนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูทรงอิเล็คทรอนิกส์กันนะครับผมว่า ตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง KCE HANA เนี่ยเราอัปเดตบ่อยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปเนาะ ที่ไม่ได้ตามกันมา ก็สรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ KCE เนี่ย ทำ triple top นะครับ1 top 2 top 3 top แล้วก็ เลย จุด support ลงมานะครับผมเลยแนวรับลงมาตรงนี้ อยู่ในกรอบสีแดงเนี่ยอยู่ในโซนเก็บของแล้วเรียบร้อยก็คือ target ของเขาเนี่ยนะครับผมที่จะลงมาเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับซูมเข้ามา สำหรับ KCE นะครับ โซนกรอบสีแดงตรงนี้นะครับผม 41.50 แล้วก็ 35.75 41.50 นี่กรอบบนนะครับแล้วก็กรอบล่างนี้เป็น 35.75 เขาจะ sideway อยู่บริเวณนี้แหละนะครับผมเพราะคราวที่แล้วดูตรงเมาส์ผมนะ เขาก็มาเก็บสะสมราคากว้างๆแบบนี้ เช่นกันรอบนี้ก็สะสมราคามาแล้วนะครับผม ในกรอบนี้แหละนะครับผมนะ ก็ RSI ตอนนี้นะครับผมสำหรับ KCE เนี่ย High เนี่ยย่อลงมานะครับผม RSI ยกโลนะครับ ตอนนี้คือทำ bullish divergence นะครับผมนะหุ้นจะกลับตัวเนี่ยเขาต้องทำ bullish divergence นะครับผมสัญญาณแรกมาแล้วสัญญาณที่2นะครับผม pattern triple top เนี่ยเขาทำจบแล้วคือเรา มองว่าจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาลงมาบริเวณโซนเก็บของเนี่ยโซนสีแดงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ KCE เนาะ เพราะฉะนั้น pattern จบแล้วนะครับผมนะ ลงมาเคลียร์ของอะไรกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ RSI ยกโลนะครับผม KCE นะครับ รอจังหวะกลับตัวนะครับผมก็ต้องรอให้ ปัจจัยพื้นฐานเข้ามา support สักหน่อยนะครับสำหรับ KCE ผมมองว่ารอบนี้ก็ เป็นโอกาสนะครับผมสำหรับ KCE เนาะในการสะสมของเพื่อที่จะลุ้นไปต่อนั่นเองดูอย่างรอบที่แล้วนะเนี่ย รอบที่แล้วนะ รอบนี้ก็มาสะสมแถวนี้แหละนะครับ สำหรับ KCE แนวต้านนะครับผมยังเป็นบริเวณ40 บาทเนาะ40 บาทนะครับผม 41.50 นะครับผมแล้วก็45 บาทขึ้นมาตรงนี้นะครับขึ้นมาปิดแก็บนะครับผมเนาะ แก็บแถวๆ45 บาทตรงนี้นะครับ เนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะขึ้นมาปิดแก็บก็มองเป็น แนวต้านนะครับผมเนาะส่วนแนวรับก็ตอนนี้ก็ยังคงเป็น 36.50 แล้วก็ 35.75 นะครับผมอยู่ในโซนนี้นะเป็นแนวรับเป็นกรอบบริเวณเก็บของนั่นเองสำหรับ KCE นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปว่ากลุ่มพวกนี้แนวโน้มเป็นยังไงนะครับผม ไปต่อกันที่ HANA ดู KCE เรียบร้อยแล้วนะมาดู HANA นะครับผม HANA นะครับ HANA เนี่ยนะครับ ทำ double top KCE ทำ triple top HANA ทำ double top 1 top แล้วก็2 top แล้วก็ไหลลงมานะครับผม แล้วปัจจุบันนี้นะครับผมราคาเนี่ยเขาก็มาอยู่โซน เก็บของเรียบร้อยนะครับผมดูอย่างคราวที่แล้วนะ เนี่ย เขาก็มาเก็บของกันแถวนี้แหละนะครับ เนี่ย เห็นไหม รอบนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็ลงมาเก็บของแถวนี้แหละนะ เนี่ยอยู่ในกรอบระหว่างบริเวณ 35.75 นะครับผมแล้วก็41อยู่ในกรอบของ40 บาท25 ตังค์นะแถวๆนี้นะครับผม40 บาท40 บาท25 ตังค์ในกรอบสีแดงนี่แหละนะครับผมก็คือบริเวณสะสมของเขานะครับผมปรับตัวลงมาแบบ small wave เนาะ A B C เป็น zigzag เด้งขึ้นไปทำ X A B C นะครับผมเป็น zigzag อีกเช่นกันก็เป็น zigzag X zigzag นะครับผม สำหรับ HANA คือ KCE HANA อยู่โซนเก็บของเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยโซนเก็บของของเขา นะครับ 35.50 นะครับผมแล้วก็ 40 บาทนะครับแถวนี้เป็นโซนบริเวณเก็บของของเขาสำหรับ HANA เหมือนกัน RSI ก็ยก low ทำ bullish divergence เหมือนกันนะสำหรับ HANA นะเห็นไหม คือมันคล้ายกันมากเลย นะครับกลุ่มนี้นะครับผมคล้ายกันมากเลย HANA KCE เนี่ยคล้ายกันมากอยู่ในโซนเก็บของเหมือนกัน KCE ทำ triple top นะครับส่วน HANA ทำ double top นะครับน่าสนใจนะกลุ่มนี้ก็คือใครที่ยังไม่มีของก็ แบ่งไม้สะสมได้นะครับผมสำหรับคนมีของแล้วก็อยู่เฉยๆไปถ้าเก็บของโซนนี้แล้วนะ ก็ รอ ปัจจัยพื้นฐานเข้ามา support อีกทีหนึ่งนะไปดูกันที่ DELTA นะครับผม DELTA โอเคคลิปที่แล้วเนี่ยเราแกะออกมานะครับผมสำหรับ DELTA เนี่ย ก็คือ เขาปรับตัวขึ้นมาแบบ Impulse Wave คลื่น1คลื่น2คลื่น3คลื่น4และคลื่น5คลื่น2เนี่ยทำเป็นซิกแซกนะครับผมเป็นcorrection flat คลื่น2เนี่ยทำเป็น correction flat นะครับผมอยู่ในกลุ่มของ Strong B เนาะคลื่น C เนี่ยปรับตัวลงมาบริเวณ 50% ของระหว่างคลื่น A ไปคลื่น B อันนี้คือ running flat พอมันเป็น running flat มันก็เปี้ยงเลยครับคลื่น 4 ก็ ปรับตัวลงมาแบบซิกแซกนะครับเพราะว่าคลื่น2เนี่ยเป็น correction flat แล้วนะครับ จบคลื่น5 A B C ย่อตัวลงมาเด้งขึ้นไปทำ X นะครับแล้วก็ลงมา A B C อันนี้คือที่ผมแทงไว้นะแต่คลื่น C นี่เขายังไม่ทำนะครับ สำหรับ DELTA ก็ DELTA นะครับผมนะก็เหมือนจะจบ pattern ก็คือ small x wave นั่นแหละนะครับผม flat เนี่ย x แล้วนะครับผมแล้วก็เหลือตัวสุดท้ายนี่แหละ ถ้าเขาลงมาจบคลื่น C แถว55 บาท 75นะครับผมอันนี้ก็แทงเป็นซิกแซกไปเลยแต่ว่าเขายังไม่ลงมานะครับ ต้องตามกันอีกทีนึงนะสำหรับ DELTA นะครับผมแต่ถ้าเกิด เขาลงมานะครับผมบริเวณ63 บาท 50เนาะแล้วรับได้เด้งขึ้นไปรับได้นะครับผมเด้งขึ้นไปอีกเนี่ยเขาอาจจะทำเป็น descending triangle เลยก็ได้นะครับผมหรือ เขาอาจจะขึ้นไปชนแนวต้านแถวบริเวณ83 บาท 25 ตังค์เนาะชนไม่ผ่านย่อชนไม่ผ่านแต่บีบอัดขึ้นไปเขาอาจจะจบแบบ ascending triangle ก็ได้นะครับผมนะ DELTA นะครับผมนะต้องรอให้จบ pattern small x wave นะครับผม ถ้าเทียบกัน3ตัวนี้นะครับผมสำหรับ KCE HANA แล้วก็ Delta KCE HANA เนี่ยอยู่ในโซนเก็บของแล้วนะครับผมส่วน Delta เนี่ยต้องรอให้จบ pattern ก่อนนะครับผม นะ ต้องเฝ้าอีกนะครับยังไม่ครบคลื่นนะครับ ยังไม่จบ pattern สำหรับ DELTA แนวรับของเราก็อยู่แถวๆบริเวณ 63.50 บาทเนาะแล้วก็5.75 บาทนะครับผมส่วนแนวต้านเป็น 83.25 บาท ตัง 95.50 บาทตังแล้วก็103 บาทนะครับผมถ้าขึ้นมายืนบริเวณ 83.25 บาทตังนะ DELTA กลับตัวนะครับผมเพราะว่าเขาจะขึ้นมายืนอยู่บนเส้น MA 200 นั่นเองนะครับก็ ต้องรอดูนะครับผมก็อาจจะปรับตัว จบแบบ triangle triangle เนี่ยมีascending triangle นะครับผม descending triangle symmetrical triangle ต้องเฝ้าดูอีกทีหนึ่งนะ คลื่นข้างในของ triangle เนี่ยนะครับผมมันก็จะมีอยู่ 5 คลื่นก็ A B C D E นะครับผมนะเดี๋ยวเราก็มาแกะกันอีกทีหนึ่งถ้าเขาจบแบบ triangle หรือ เขาอาจจะทิ้งราคาลงมาพรึบเลยมาแถวๆ5บาท75 ตังค์ตรงนี้นะครับผมเขาก็จะจบแบบซิกแซกเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผม DELTA เรามองแล้วว่าเป็น small x wave นะครับผม แต่ x สุดท้ายเนี่ย flat เนี่ยมาแล้วตัวแรกจะ x กับอะไรนะครับผมเราต้องมาตามกันทีหนึ่งเนาะสำหรับ DELTA นะครับผม อันนี้คือ 3 ตัวสำหรับอิเล็คทรอนิกส์เนาะที่ผมเอามาเปิดกราฟมาแชร์ไอเดียมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนๆเนาะ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น3ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม เนี่ย KCE HANA Delta นะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนาะที่เข้ามาชมคลิปก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงบอลช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของอาทิตย์นี้เนาะคลิปแรกเนี่ยท่องเที่ยวไปแล้วนะ ถ้าใครสนใจก็ย้อนเข้าไปดูได้นะครับผมแต่ กราฟยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เนาะแต่ก็เข้าไปดูไว้หาจังหวะเก็บของก็ได้อยู่นะครับ สำหรับกลุ่มท่องเที่ยวส่วนคลิปนี้นะครับผมEP ที่517กลุ่มของอิเล็คทรอนิกส์เนาะก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดี ครับ